ตอนนี้จิมจะทำขนมปังผักโขมนะคะ ก็เริ่มจากการผัดไส้ผักโขมก่อนค่ะ ใส่เนยสดจืดลงไปนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่สับค่ะ เราจะผัดให้หอมก่อน พอหอมหัวใหญ่สุกแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมดีเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ผัดแป้งก่อน ผัดแป้งกับเนยนะคะ จากนั้นจะใส่วิปครีมลงไปค่ะ เป็นคุกกิ้งครีมแบบนี้นะคะ ก็คนๆๆให้เข้ากัน ไฟแรงไปก็ลดไฟลงนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้เราก็ตำพริกไทยนะคะ ใช้พริกไทยเม็ดนะคะ จะหอมดีค่ะ ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้เนยเค็มอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือเยอะค่ะ แล้วก็เติมนมสดจืดลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักโขมลงไปนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ผักโขมใช้แบบสำเร็จนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นให้ลองชิมรสชาติดูค่ะ อ่า ให้รสชาติเค็มนิดๆนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ขนมปังนะคะ หรือว่าทำไส้ขนม เราก็จะใส่ชีสเพิ่มอีก ซึ่งชีสก็จะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เค็มเยอะนะคะ แค่นี้พอผัดๆนะคะ ให้เข้ากันให้เดือดดี นี่เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยนี่ค่ะ อันนี้คือได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ผักโขมแบบว่าแน่นๆนะคะ ชีส ไม่ใช่ชีสสิ วิปครีมมันๆหอมๆนะคะ มันจะนัวมากเลยค่ะ สูตรนี้คือไม่เค็มนะคะ หอมพริกไทยอ่อนๆ อร่อย นี่ ปกติเรากินตามร้านเขาจะใช้เป็นตัวผักโขมสำเร็จใช่ไหมคะ ถ้าเราผัดเองเนี่ยจะได้รสชาติที่ไม่เค็มนะคะ แล้วก็พอกินขนมปังเนี่ยมันจะอร่อยพอดีเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ได้เลย